สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาป้ายยานะครับสำหรับเก้าอี้เพื่อสุขภาพแล้วก็โต๊ะไฟฟ้านะครับซึ่งต้องบอกว่าพอ สอง ตัวนี้มารวมกันปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น combination ที่ผมว่ามันลงตัวมากสำหรับใครที่อยากจะจัดโต๊ะคอมที่บ้านหรือว่าจัดโต๊ะทำงานที่บ้านนะครับอันนี้คือ Lunio นะครับสำหรับตัว Ergo ก็จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันคือ Apollo ที่เป็นเก้าอี้ แล้วก็ตัว Space One เนี่ยที่ก็เป็นโต๊ะนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาไล่เรียงให้ฟังเลยกันว่าเราที่เราจะต้องเลือกเก้าอี้ Ergo เนี่ยหรือว่า Ergonomic เนี่ยหรือว่าเก้าอี้เพื่อสุขภาพสักตัวหนึ่งเราต้องมีหัวข้ออะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกกันเลยนะฮะก็คือต้องนั่งตัวตรง หลังไม่ค่อม ไหล่ไม่ห่อ คอตั้งตรงนะครับ เท้าไม่ลอย ข้อพับเข่าไม่ชิด หน้าไม่ยื่น แล้วก็หน้าจออยู่ระดับสายตานะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เราต้อง เลือกเก้าอี้ตัวนึงที่มันสามารถทำได้ทั้งหมดนี้นะครับ ซึ่งเก้าอี้ Lunio Ergo ตัวนี้นะครับ Apollo เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ในราคาแค่แบบ แปดพัน กว่าบาทนะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่านี่แหละเป็น combination สองอันนี้รวมกันประมาณสักแบบ สองหมื่น เท่านั้นเองนะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์คนที่มีงบประมาณนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงไปเลยนะครับ ว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการนั่งที่ถูกต้องแล้วกันในแบบที่ผมใช้เลือกเก้าอี้สักตัวหนึ่งแล้วก็โต๊ะสักตัวหนึ่งนะครับ หัวข้อแรกเลยนะครับก็คือนั่งตัวตรงแล้วก็หลังไม่ค่อมนะครับ เป็นยังไง นั่งตัวตรงคือเราลองนึกภาพตามนะว่าปกติแล้วเนี่ยร่างกายของเราเราต้องยืนตัวตรงแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือสรีระที่มันต้องถูกต้องเวลาที่เรานั่งปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องคงสรีระนี้เอาไว้ เราห้ามนั่งแบบนี้ ห้ามนั่งแอนจนเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานั่งปุ๊บเนี่ยก็ต้องนั่งก้นชิด นะฮะแล้วก็หลังตรงแบบนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละเวลาที่เรานั่งปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเก้าอี้ตรงๆธรรมดา เราจะเห็นว่าตัวหลังของเราไม่ว่าจะเป็นหลังกลาง หลังล่างแบบนี้มันจะมี space ห่างกับเก้าอี้ ถ้าเก้าอี้มันตรงแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเก้าอี้ที่เป็นเพื่อสุขภาพเนี่ยเขาจะมีตัว support หลังตรงนี้ตรง lumbar ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งปุ๊บไอตัว space ต่างๆเนี่ยมันจะถูก เก้าอี้ที่มันนูนออกมาแบบนี้ มันมาช่วย support ทำให้มันไม่เหลือ space เลยนะครับ เห็นไหมทุกคนลองดูภาพตามนะ นี่ก็คือการนั่งที่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ตัวตรงหลังชิดครับ ซึ่งเวลาที่เราพูดถึงการปวดหลังเราจะถึงออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมล่ะครับ การที่เราเป็นออฟฟิศซินโดรมเนี่ยหลักๆเลยผมผมก็เป็นเหมือนกันนะ ผมหมอนรองกระดูกอักเสบใช่ไหม เวลาที่ผมไปหาหมอหมอก็จะถามว่าคุณนั่งไหลหรือเปล่า นั่งไหลคือแบบนี้ พอนั่งไหลปุ๊บเมื่อกี้ผมบอกไปใช่ไหมเรานึกภาพตามว่าถ้าเกิดเรายืนเราต้องยืนตรงๆแต่ว่าถ้าเกิดเรานั่งไหลแบบนี้เวลาที่เราไม่มีเก้าอี้เนี่ยคือเราจะอยู่ท่าเนี้ย มันคือท่าที่แบบ มันแปลกมากนะครับ แล้วก็ตัวหลังล่างตรงนี้มันจะไม่มีอะไรมา support เห็นไหม space ตรงนี้เหลือเยอะมากทำให้น้ำหนักทั้งหมดของในตัวเราเนี่ยมันจะมาลงที่บริเวณนี้ แล้วพอมันลงเยอะจนเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เราเจ็บนั่นเองนะครับ แต่อีกหนึ่งสิ่งก็คือว่าเราไม่ควรนั่งท่าเดิมนานจนเกินไป เราควรต้องแบบ ลุกบ้าง ขยับไปนู่นไปนี่บ้างแหละอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งไปสักพักเนี่ยเราก็เอนลงมาได้ มันก็เปลี่ยน การรับน้ำหนัก เช่นตอนแรกอาจจะลงที่หลังล่าง ตอนนี้ก็มาลงบริเวณไหล่ต่างๆบ้างแหละนะครับ แล้วก็พอเราเปลี่ยนท่าเรียบร้อยแล้วก็กลับมานั่งให้มัน ถูกต้องแบบเดิมนะครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะครับก็มีชื่อว่า Intelligence Balance นะครับ ข้อดีเลยคือเรานั่งลงไป ตัวเก้าอี้เนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบแรงต้านที่มันกำลังดีเหมือนแบบเขาคำนวณให้อัตโนมัติละ เราจะรู้สึกว่ามันไม่เหมือนแบบ จะตกลงไปนะว่ามันจะไม่รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยเราจะร่วงลงไปแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ผมว่ามันดีมากเพราะว่าผมเคยมีเก้าอี้ตัวหนึ่งผมนั่งปุ๊บเฮ้ยมันแบบรู้สึกเซเหมือนว่ามันจะตกเลยนะแต่ว่าพอนั่งตัวนี้มันมั่นใจได้เลยนะครับ หัวข้อต่อมาคือนั่งแล้วไหล่ไม่ห่อนะครับ ไหล่ไม่ห่อคือยังไง ดูนะ อันเนี้ย คือไหล่ห่อเห็นไหมมันจะยกขึ้นมา ก็จะทำให้เราเมื่อยหลังเมื่อยไหล่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เขามีการปรับตรงนี้ได้ ผมก็จะปรับประมาณเนี้ยให้มันพอดีเห็นไหมไหล่มันจะลงมาถูกสรีระแบบนี้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ คือเวลาที่เรานั่งปุ๊บเนี่ยเราต้องดูว่าข้อพับเข่าเราตรงนี้มันไม่ติด ถ้าติดจนเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่ดี แล้วเท้าของเราเนี่ยก็ควรจะไม่ลอยนะครับ เพราะอะไรไล่ตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ คือถ้าเกิดเรานั่งปุ๊บเนี่ยแล้วตัวข้อพับเรามันติดตรงนี้ มันทำให้เลือดไหลเวียนเนี่ยได้ไม่ดีนะครับ ก็นึกออกไหมมันจะเหมือนว่ามันมีอะไรมากดแบบนี้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมนะผมจะเว้น space สักแบบสักประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้นะครับ ซึ่งเบาะตัวเนี้ยถ้าเกิดเราเป็นคนตัวใหญ่หรือว่าเป็นคนขายาวใช่ไหมครับ ก็เลื่อนเบาะออกมาได้ แต่ผมก็แน่นอนเป็นคนไม่ได้ขายาวมากนะ ผมก็จะดึงตัวนี้กลับไป นี่นะฮะ ซึ่งเก้าอี้ rate ราคาประมาณนี้ผมยังไม่เคยเห็นที่ไหนที่เขาให้ฟังก์ชันนี้มาด้วยนะครับ ฟังก์ชันนี้ผมว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะครับ ผมก็เจอใน rate ราคาแบบ สองถึงสามหมื่น บาทอะไรประมาณนั้น แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือเท้าไม่ลอย เพราะอะไร ทุกคนลองนึกภาพนะ ถ้าเกิดเท้าต้องลอยตลอดเวลาเนี้ยมันเหมือนว่าแบบ น้ำหนักที่มันลงมันจะไปลงตรงนี้เนอะปะเนี่ย มันจะลงไว้ตรงนี้ มันจะ ดึงไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะปวดมาก แล้วก็เลือดมันไหลเวียนได้ไม่ดี แล้วเท้าพอมันลอยปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเกร็งไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใช้พื้นเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักแทนตัวต้นขาเราเนี่ย ก็จะทำให้สรีระของเรามันถูกต้องมากขึ้น เลือดไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ปรับขึ้นลงได้เหมือนกัน ปุ๊บ เห็นไหมอันนี้ถ้าอาจจะลอยเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็น้ำหนักลงตรงนี้มากเลย ผมก็จะปรับลงมาปุ๊บ ให้มันพอดี หัวข้อถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของคอหรือว่าหน้าเนี่ยไม่ยื่นนั่นเองนะครับ มันแปลว่าอะไรเวลาที่เรานั่งทำงานอ่ะผมทำให้ดูแล้วกันแบบนี้นะครับ สมมติว่าเรา นั่งปุ๊บเนี่ย แล้วเราไม่มีอะไรมา support หลังหรือว่า support คอเนี่ยเราก็จะนั่งอันนี้ เห็นไหมไหล่ของเรามันก็จะห่อขึ้นมา คอเราก็จะยื่นออกมาแบบนี้มานั่งทำงานไปแบบนี้นะครับทำให้พอเวลานานปุ๊บเนี่ยสรีระเราแทนที่มันจะตรงใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ คอเราก็จะยื่น นี่แหละเป็นสาเหตุหนึ่งของออฟฟิศซินโดรมเลยนะครับทำให้เราปวดตั้งแต่แบบ spine เนี้ยลงไปถึงหลังล่างเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกเก้าอี้ที่มันมีตัว support ตรงคอเรา เหมือนเดิมเลยครับ คอเรามันจะมี space บริเวณนี้เนี่ยตรงนี้ gap ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเรานั่งเก้าอี้ตรงๆ หรือไม่มีอะไรมา support หลังปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม ตัวนี้มันก็จะมี space เหลือ แต่เก้าอี้ตัวนี้มันมีตัวรองรับคอนะครับที่ปรับได้ด้วยนะ เราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยได้หมดเลยผมปรับให้ดู คือนอกจากเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แล้วนะครับ ยังบิดแบบนี้ได้ด้วย ตามสรีระร่างกายของเรา ถ้าเกิดเป็นผมผมอาจจะดึงขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็ ปรับลงมา โอเค ได้แล้ว ได้ position ที่โอเคแล้ว ทุกคนลองดูนะว่า space ตัวนี้มันจะหายไปละ เพราะฉะนั้นทั้งร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีตัว support ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหลังล่างตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงคอตรงนี้นะฮะเนี่ยแหละก็เลยเป็นเก้าอี้ที่ผมว่าตอบโจทย์ แต่มันไม่ใช่แค่เก้าอี้ที่เวลาที่เรานั่งอย่างเดียวนะ เวลาที่เรานอนปุ๊บเนี่ย การนอนเราปุ๊บเนี่ยเรานอนปุ๊บนะ เราก็จะมีช่วง curve แบบนี้เหมือนกันให้เรายืนตรง มันจะมีช่วง curve ตรงนี้กับตรงนี้ เราก็ต้องเลือกทั้งเตียงที่มันคอย support ตรงนี้ได้ แล้วก็ตัวหมอนที่คอย support ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่หาเตียงอยู่เนี่ยนะครับ ก็ไปลองดูที่มันตอบโจทย์คุณนะ ผมว่ามันก็ใช้หลักการเดียวกันเหมือนเก้าอี้ครับ ซึ่ง Lunio เขาก็มีเตียงขายเหมือนกันนะ ผมเคยไปทำรีวิวมาแล้วเหมือนกันนะ ผมว่าก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในราคาที่เข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ เห็นโต๊ะมาตั้งอยู่ตั้งนานแล้วนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเอาคอมหรือว่าเอาโต๊ะทำงานของเราเนี่ยตั้งไว้ในระดับสายตานะครับ เป็นไงผมทำให้ดู ขอเปลี่ยนฝั่งหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะทำให้ดูว่าทำไมเก้าอี้แล้วก็โต๊ะที่มันปรับระดับได้เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ปวดหลังนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยก่อนอื่นผมขอพาดูดีไซน์ก่อนแล้วกันดีไซน์ของตัว Space One ตัวนี้นะครับเขาจะมีทั้งเป็น top ไม้แบบนี้ หรือว่าจะเป็น top ที่เป็นสีขาวนะครับ ผมว่าด้วยความที่เขามี สอง สีทำให้เรามา mix and match กับห้องของเราได้สวยมากขึ้นก็ดูแบบมินิมอลดีเลยนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะห้องผมก็เป็นสีขาวเนาะผมก็เลือกมันเป็นสีไม้ มันก็ค่อนข้างจะกลมกลืนกันไปได้นะครับส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือบริเวณขาโต๊ะตรงนี้ที่ก็มีความโค้งมน ซึ่งผมว่ามันก็ดูมีความเรียกว่าไงดีมีความอ่อนช้อยนะนึกออกไหมเพราะปกติถ้าเกิดเราเป็นโต๊ะขาแข็งๆเงี้ยอาจจะดูดู contrast กันไปหน่อย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเอาละมาดูกันดีกว่าว่าเวลาที่เรานั่งทำงาน เราควรต้องนั่งสรีระเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งโต๊ะตัวนี้เราปรับขึ้นปรับลงได้ แล้วก็รองรับน้ำหนักเนี่ยได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โลเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะตั้งเซตโต๊ะคอมจริงจังขนาดไหนเนี่ยรองรับได้หมดเลยนะครับ ซึ่งปกติแล้วผมจะ เซตโต๊ะประมาณนี้ ทุกคนลองดูนะ นี่ประมาณนี้นะครับ บางคนก็จะตั้งให้มันตรงกับตัวแฮนด์ตรงนี้ แต่ว่าผมว่าผมชอบประมาณนี้มากกว่า แล้วเวลาที่เรานั่งทำงานเนี่ย ผมจะล็อกเก้าอี้ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้มันสามารถล็อกได้เห็นปะ เนี่ย อันนี้ล็อกแล้ว มันจะอยู่สรีระที่มันถูกต้อง แต่ถ้าเกิดเราอยากพักผ่อนเราก็ปลดล็อกตรงนี้นิดเดียว ก็เลื่อนลงมาได้ เริ่มงานล็อกไว้ แล้วก็ ให้มันมีตัว support ไหล่ประมาณหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างอันนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กอาจจะมีปัญหาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคอม พี ซี เนี่ย จอมันก็ มีหลายแบบให้คุณเลือกนะครับ แต่ผมใช้โน้ตบุ๊กเป็นหลักก็เลยอาจจะต้องซื้อตัวเสริมมาเพิ่มเติมครับ แต่ไหนๆโชว์แล้วนะครับว่าเราต้องขยับร่างกายบ่อยเพื่อให้ไม่ปวดหลัง ตัวนี้ผมว่ามันเจ๋งมากเพราะว่าเราปรับขึ้นมาได้ สูงมากเลยอะ เนี่ย ถึงกระทั่งเรายืนทำงานได้เลยอะเห็นหรือเปล่า วันนี้ เนี่ยเรายืนทำงานแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วยังมี Smart แอล เอส เอ็ม Mode นะครับ ซึ่งก็เป็นสิทธิบัตรของตัว Space One นี้เลยนะครับ คือเราสามารถกดตั้งค่าได้ มันก็จะมีการขยับขึ้นลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เราเหมือนเป็นการบังคับแหละ ให้เราขยับตัวเองตลอดเวลา แล้วก็เลือดของเราจะได้ไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่ปวดหลังด้วยนะครับ และนี่นะครับ Lunio Ergo Apollo นะครับเก้าอี้ตัวนี้ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัว Space One ที่เป็นโต๊ะที่ปรับระดับได้นะครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท
เพราะฉะนั้น สอง ตัวนี้ทุกคนฮะไม่ถึง สองหมื่น บาท ผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับ แล้วก็เห็นว่าเขามีโปรโมชั่นเนี่ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกันด้วยนะครับ ก็ไปลองดูได้ที่ช็อปใกล้บ้านคุณครับหรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณเคยใช้ไม่ว่าจะเป็นทั้งโต๊ะเก้าอี้หรือว่าเตียงของ Lunio แล้วเนี่ยชอบไม่ชอบยังไงมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ